สวัสดีจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับมินอีกแล้วนะคะ มินจะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอันเมนูกบทอดขมิ้นจ้ะ เฮามาเบิ่งส่วนผสมนะคะ ก็จะมีอันน้ำมันพืชจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็มีเกลือจ้ะ น้ำปลา ขมิ้นกับอันกระเทียมนะคะ ขมิ้นเราจะใส่น้อยนึงเนาะ แล้วก็จะมีอันที่เราขาดบ่ได้ก็คือพริกไทยดำจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีกบจ้ะ เราไปเบิ่งกันขั้นตอนต่อไปจ้ะเฮ็ดจั่งใดต่อจ้ะ เบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่น้อง เราก็จะมาตำขมิ้นนะคะ ตำละเอียดหน่อยนะคะ ขมิ้น สิตำเอาไปหมักกบนะคะก็เอากระเทียมลงตำนำกันจ้ะ เราจะใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ พอให้มันมุนนะคะ ให้มันละเอียด กระเทียมเราสิตำพอหยาบๆหน่อยค่ะ เราบ่ตำละเอียดคือขมิ้นค่ะโอเคนะคะพี่น้อง เราก็สิไปทอดกบต่อนะคะ ตำประมาณนี้จ้ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะพี่น้อง เราก็จะเอากบมาหั่นเนาะค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเราก็จะเอาไปหมักนะจ๊ะ หั่นเนาะ หั่นเลยแล้วทีนี้เราหั่นกบเรียบร้อยเลยนะคะ เราก็จะเอากบไปหมักจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เมื่อเราตำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาหมักกบนะคะ เอามาลงเลยจ้ะ เอาทุกอย่างลงเลยนะคะ แล้วก็เราจะขยำใส่กันนะคะ ให้มันทั่วนะ ขยำขยำให้มันเข้ากันจ้ะ ที่เราขยำเราก็อยากให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะคะ เราสิหมักไว้ ประมาณสองนาทีสามนาทีก็เอาไปทอดได้นะคะ ให้เครื่องมันเข้าในตัวกบนี่ ได้ประมาณนี้จ้ะ เมื่อเราหมักกบได้เวลาแล้วนะคะพี่น้อง เราก็ตั้งกระทะเนาะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนแล้ว เราก็จะเอากบมาลงจ้ะ เอาใส่ไฟอ่อนค่ะ พี่น้องจ๋า บัดสุดท้ายแล้วนะคะ มันสุกแล้วเราก็สิตักขึ้นมานะคะ เราใช้เวลาสมควรอยู่ค่ะพี่น้อง เราก็สิได้กบประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง มื้อหน้าก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า